ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ที่สามสิบสาม ระลึกถึงพระแม่มารีพรหมจารีถวายองค์ในพระวิหาร พระแม่มารีอาเป็นพระวิหารที่ให้กำเนิดองค์พระเยซูเจ้า พระผู้ไถ่ และยังเป็นที่ประทับอยู่ของพระจิตเจ้า การฉลองนี้เพื่อบ่งบอกว่า พระแม่มารีอาเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุด เราคริสตชนก็เป็นที่ประทับอยู่ของพระจิตเจ้า โดยอาศัยพระคริสตเจ้า เราก็เป็นหีบแห่งพระสัญญาใหม่ และเป็นพระวิหารของพระคริสตเจ้า ในเดือน พฤศจิกายนนี้เราก็มีการ เสก สุสานความจริงแล้วจะเป็นเสกหลุมอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ทำไมต้องเสกหลุมก็เพราะว่า เราก็เชื่อว่าคริสตชนแต่ละคนนั้น เคยดำรงชีวิตอยู่ และมี เป็นเขาก็เป็นวิหารของพระจิตเจ้า ดังนั้นเวลาที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ย เราก็ถือว่าเขา นอนพักอยู่ที่นั่นรอการกลับคืนชีพ และเราก็ให้เกียรติแก่เขา ในบทอ่านที่หนึ่ง หลังสงครามที่ศัตรูมาทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ปุยีปุยำทำให้เสียทุกอย่างนะครับ ยูดาห์กับญาติพี่น้องชวนกันไปบูรณะ และชำระพระวิหารให้หมดมลทิน ประชากรทุกคน มีความยินดียิ่ง พร้อมใจกันมาฉลอง เพราะความอับอายที่ชนต่างชาตินำมาให้นั้น ถูกลบล้างไปเสียสิ้นแล้ว ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงชำระพระวิหารให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยการขับไล่พ่อค้า เพราะพระวิหารเป็นบ้านของพระเจ้ามีไว้สำหรับการอธิษฐานภาวนา มีไว้เป็นที่พบปะระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์ มีไว้สำหรับมนุษย์จะมารับพระพรของพระองค์ เราจึงเราคริสตชนจึง ควรช่วยกันดูแลรักษาวัดของเรา และบริเวณวัดของเราก็ให้สะอาดสม่ำเสมอด้วย ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มีความสุขทั้งกายและใจครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์